อันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ วัดอะไร
วัดทำไมเหรอ
วัดซับไพเราะ อยู่แถวซับไม้แดงนะครับ ใครเคยมาเที่ยวบ้างครับ งดงามอลังการ อุ้ยหน้าแบ๊วเชียว
เอ๊ะเร็ว
อันไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
หน้าไม่เหมือนกันใช่ไหม ไปตรงนี้ใช่ใช่ทางขึ้นถ้ำไหม ไม่ใช่
ใช่สิ
อ่ะ อ้าวแล้ว เราจะพาขึ้นไปไหว้พระในถ้ำข้างบนเขานะครับ
เสือไม่ส่ง
เสือ โอ้ อลังการ เราจะเริ่มขึ้นบนยอดเขาถ้ำข้างบนนะครับ พระยืนอยู่หน้าผาเลย ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นถ้ำนะครับ ดูแล้วก็ชันพอสมควร ไม่รู้บันไดกี่ขั้น แต่รู้แล้วสูงเอาเรื่อง ไปลุยกันเลย
สอง
แวะพักเหนื่อย ชมวิวตามระยะทาง
คนโบราณไม่ใช่เหรอ
วิวสวย เล่นซะหอบเลย <laughs> ตอนนี้ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วครับ เราใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ หอบเลยหอบเลย
เนี่ย
จะถึงแล้วนี่อีกหน่อยเดียว
น่ะเห็นไหม
ถึงแล้วครับ เราแวะจุดชมวิวแวะพักตรงนี้กันก่อน ว้าว วิว สวยงาม ข้างล่างเป็นไร่ ไร่อ้อยเยอะมากครับ หาครับ เข้าถ้ำกัน เข้าไปในถ้ำกันครับ ในถ้ำเย็นเราต้องลอดอุโมงค์ตรงนี้เข้าไปข้างในนะครับ อุ้ยโดนหัว ว้าว เราถึงกันแล้ว เมื่อกี้เราหยุดถ่ายเราแวะกราบหลวงพ่อในถ้ำตรงหน้าถ้ำได้ยันเกาะเพชรมาหลวงพ่อให้ยันเกาะเพชรมาหนึ่งผืน เขตลับแลครับ ปู ให้โชคให้ลาภนะปู วันนี้ลมแรงมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ